สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงเวลาของเล่าข่าวขำกับต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับ เพื่อนคนนี้ครับเขาไปท้าเพื่อนของเขาให้โดดบ่อที่อยู่บนถนน อย่างเงี้ยก็ต้องโดดเซ
เมื่อเพื่อนๆคนนี้ครับเขาท้าประลองเพื่อนอีกคนให้โดดบ่อน้ำที่อยู่บนถนน แล้วก็หลอกว่ามันตื้นนะ ไม่ถึงตายหรอกนาพอกระโดดจริงๆก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
โอ้คงเข็ดไปอีกนานลึกสมิดหัวเลยอ่ะเอาละครับพาคุณผู้ชมไปดูเจ้าของของเจ้าตูบตัวนี้ครับติดเหล้างอมแงมแต่นี่มีวิธีห้ามได้
การติดเหล้าเป็นเรื่องที่ต้องหาทางเลิกลำบากยากเย็นจริงๆนะครับ เมื่อเลิกไม่ได้อะก็ต้องมีคนสุนัขตัวเนี้ยคอยช่วยห้าม
เห็นความห่วงใยของเจ้าตูบตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นเลิกเถอะนะครับเอาละครับและทั้งหมดนี้คือเล่าข่าวขำกับต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เออ